แค่เรานำสิ่งนี้1ทัพพีมาโรยที่ใบของต้นพริก แมลงก็จะหนีกระเจิงแล้วตามด้วยปุ๋ยน้ำซาวข้าวพริกดกเต็มต้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับการปลูกต้นพริกอย่างไรให้ติดดอกออกผลเร็วแบบนี้ค่ะ นี่คือต้นพริกของเราต้นเล็กๆเขาก็เริ่มที่จะติดดอกแล้วเราจะดูแลอย่างไรให้เขาติดดอกเร็วและไร้โรคและแมลงด้วยวิธีง่ายๆเดี๋ยวเราไปชมวิธีที่เราจะบำรุงเขากันเลยค่ะสูตรนี้ก็จะใช้กันมานานแล้วค่ะวัสดุของเราก็จะหาง่ายๆค่ะโดยเราจะใช้ขี้เถ้าถ่านค่ะ น้ำซาวข้าวที่เหลือจากการหุงข้าวค่ะ ผงชูรส และน้ำ1กระป๋องค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีที่เราจะบำรุงกันเลยค่ะ เราก็จะบำรุงตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะขั้นแรกเราก็จะอุดมไปด้วยอินทรีย์วัตถุก็คือหญ้าแห้งค่ะเมื่อหญ้าแห้งผุก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นพริกเขาก็จะโตเร็วและงามไวและมีดอกให้เราเร็วค่ะสิ่งที่เราจะป้องกันแมลงนั่นก็คือผงขี้เถ้าถ่านค่ะเราก็จะมาโรยที่ต้นของเขาเลยให้โดนใบของเขาค่ะเพราะแมลงก็จะแอบซ่อนตัวอยู่ตามหลังใบค่ะ ต้นพริกนั้นแมลงก็จะชอบมากเลยค่ะแมลงมารบกวนเราก็จะใช้ขี้เถ้าถ่านโรยไปแบบนี้ค่ะ เมื่อเขาสัมผัสโดนตัวของเขาเขาก็จะแสบและก็จะหนีไปในที่สุดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้วิธีการรดน้ำค่ะ เราก็จะใส่เครื่องที่จะบำรุงเขาด้วยค่ะโดยเราจะใช้น้ำซาวข้าวประมาณ1ลิตรต่อน้ำ4ลิตรค่ะ และอีกตัวช่วยหนึ่งของเราก็จะเป็นผงชูรส ผงชูรสก็จะช่วยเร่งใบเร่งการแตกใบอ่อนแล้วก็จะช่วยเร่งดอกด้วยค่ะเราจะใช้ผงชูรสประมาณ1ช้อนค่ะและเราก็จะคนให้เข้ากันแค่นี้เราก็จะได้ปุ๋ยชั้นดีที่จะช่วยบำรุงให้พริกของเราออกดอกไวและต้นเขียวงามค่ะ เราก็นำปุ๋ยน้ำซาวข้าวที่เราทำไว้มาราดรดที่ต้นพริกเลยค่ะ ที่เราโรยขี้เถ้าไว้เมื่อกี้นี้ค่ะเมื่อเขาสัมผัสโดนน้ำขี้เถ้าเขาก็จะร่วงหล่นไปที่พื้นก็จะช่วยป้องกันแมลงที่อยู่ใต้ดินได้อีกทางหนึ่งค่ะขี้เถ้านั้นก็จะมีการเผาไหม้ซึ่งแมลงเขาจะไม่ชอบเลยค่ะนอกจากจะ ไล่แมลงแล้วก็ยังช่วยบำรุงดินทำให้ดินดีอีกด้วยค่ะ และนี่คือพริกที่เราปลูกอยู่ใกล้ๆค่ะ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์พริกกะเหรี่ยงค่ะ เราก็จะทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ถ้าเราปลูกพืชผลไม้ผลอื่นๆ หรือว่าผักสวนครัวเราก็ทำแบบนี้ก็ทำให้แมลงนั้นหายสาบสูญไปเลยค่ะ ไม่มารบกวนต้นพืชผักของเราด้วยค่ะ เมื่อไม่มีแมลงมารบกวน ต้นพริกของเราก็จะมีใบเขียวต้นแข็งแรง นี่เขากำลังออกดอกให้เราเต็มต้นเลยค่ะ ตุ่มๆ นั่นก็คือดอกของเขาที่กำลังเริ่มที่จะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็จะเป็นวิธีที่เราจะดูแลต้นพริกของเราแบบง่ายๆค่ะ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็ติดดอกออกผลดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ